โอ้ยน้องต้นกล้ามาเยี่ยมแม่ชี สวัสดี โอ้นั่งนั่งบักหลานั่งกันเร็ว หลามาตะเหิง
มาดำสอบ
มาเมื่อเช้ามาแตะมาวันเมื่อเช้านี่เตะ เอ้ เปิดรถ ให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเนี่ย ยังไงเนาะต้นกล้าท่านผู้ชมคิดถึง คิดฮอดบักหลาไหมบ่เห็นบักหลาโดนไหม เห็นคิ้วหน่อยเห็นคิ้วไงบ่เห็นต้นกล้าไหม บ่ได้ไปโรงเรียนติ
บ่ได้ไปครับได้เรียนแต่ออนไลน์
เรียนออนไลน์ดิ โอ้ยบ่คิดฮอดแม่ชีบ่ คิดฮอดแม่ชีบ่
ขึ้นหลวงพ่อไปไหว้หลวงพ่อ
อืมว่าได้หยังมาให้แม่ชีได้นมติ
ได้นมครับ
ไปจัดหลวงลุงบ่ หลวงลุงอยู่กุฏิบ่ไปจัดหลวงลุง
อยู่กุฏินั่น
เออ เออ
อยู่ศาลาผู้เดียว
อาหมีอาหมีมาหาต้นกล้าแน่ต้นกล้ามาหา หมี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 มาหมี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 
เหนื่อยไหมสวะ
ลาเอิ้นเอาเอิ้นเอาหมาเจ้าของไหม
มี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 
เอิ้นเอาหมาเจ้าของ
มี
นั่นนั่นหมามาหาเจ้าของแล้ว
มีตัวนี้ค่ะเอาไว้
โอ้ย
เอาไปงอที่ไง
มันนั่นไปเล่นขี้ตมมันได้เกียขี้ดิน
บ้านเรียนยุบแต่ละ
นั่นมันเลียนเหรียญอยู่นั่นเดินทางรถ
ไงหรอ
อืมอันนี้มานี่เลยมาไหม
ไอเรียนมาแต่ละ
มาตะวัดป้าโขกแปะ พระอาจารย์เย้า เอ้ยมาเห็นเจ้าของชื่อกันได้บ่เอา
เด็กเบื้องต้น อันคลิปน้องอันนั้นนะว่าอันเอิ้นหมาว่าหมวยอ่ะ
เออ
นี่ออมแหลม
น้องออมแอม มีมีไปป่าเอิ้นเอาหมีเบิ่ง
นี่
มีมีชื่อต้นกาได้บ่
จำได้บ่
จำได้บ่เฮาจำได้บ่มาบัดนี้คือเว้าหน่อยกว่าเก่าว่าตะกี้คือเว้าดีแท้ เนี่ย
นี่
อายอายสิเจ้าของหมามาแล้วเจ้าของหมา เจ้าของอาหมีมาแล้วนะคะ น้องต้นกล้ามาหาอาหม
คิ้วีใหญ่มากบ่
คิ้วไงบ่ได้มามาแต่เมื่อวาน นี่หมาคิ้วไงไอ้เหมย
นั่นเขาสิเอาวันที่สิบสี่ตัวคิว
อันนี้หมาเมซี่เนี่ยหมาตัวน้อยๆนี่หมาเมซี่เลยเนี่ย อาหมวย ผู้อื่นมีหมาเบิดสู่คนหรอเนาะหมานิดหน่อยก็มีแล้วเนาะเมซี่บ่ทันมีน้ำหมูแหม่
ไอ้หน่อยของแม่สิ
แม่นตัวน้อยๆของเมซี่เลยน่ะ
มันอยู่นี่บ่ได้นะครับ
อยู่นี่เบิดแล้วนอนกองกันอยู่ยามมื้อคืนน่ะ
ไฟหมอดอีกแล้วเอาหน่อไม้มาเขียนให้มันแล้วไว้
อืมเอ
ได้ต้มกั้น
อเห็นเจ้าของอ่ะ อามีอ่ะเห็นเจ้าของอ่ะ
ซุปหน่อใหม่นะไม่ใช่หรอ
อืม
อืม
จื้อกันได้บ่บู
อยากว่าซุปหน่อไม้
ซุปหน่อใหม่
กล่องคือบ่ชัดเลย
อืม
ต้นกล้าลองเอาผ่าออกเพิ่งก็น่ารักเอาผ่าออกชัดๆมาสิถ่ายรูปถ่ายกับอีหมีนะเร็ว โอเค อ้าวโมยโมยโมย คิวน้อยนะคะจะพาต้นกล้าไปจาดหลวงลุงมาซะ <laughs> เอ้ย คิวหน่อยที่พาต้นกล้าไปจาดหลวงลุงอย่าปากเด้อยัง อย่าปากอย่าปาก พุ่นพุ่นเราอยู่พุดพุ่น เออพุ่นพุ่นเราอยู่พุ่น น้องๆเขาจะไปเซอร์ไพรส์พระอาจารย์นะคะ อาหมอย อาหมีก็ไปด้วยนะคะกับพี่ต้นกล้า แต่ให้ไปแบบเงียบๆนะคะ เงียบๆเดี๋ยวลุงลุงตื่น อาหมอย
ใส่ถุงแล้วก็
ใจแล้วไปเงียบๆนะคะไปเงียบๆ ไปเงียบๆค่ะไปเงียบๆ คิ้วหันหนา น้องๆเขาบอกว่าให้ไปเงียบๆอย่า
นี่คือมันนี่
อย่าพูด
บาดเลย
เอออย่าปากอย่าปากอย่าปาก ขึ้นไปขึ้นไป
ไปหยัง ไปหยัง
ขึ้นขึ้นไปเร็วๆ
ฮะ
อย่าปากอย่าปาก เร็วเร็วเร็ว
ไม่กล้าดิ
ไปขึ้นไปหาลงลุง ไปกราบลงลุง
ไม่ กล้า ไปยัง
ไม่
ไม่
เอากราบกราบลงลุง
มาถึง
นะตื่นสอบ
เอาไป
ครับพ่อกับแม่
ไม่ มันตัวไว้วันน่ะ
ตกอยู่ครับ
ไม่เมื่อ
ว้าว มือนี่เลยครับ
ไม่นี่กลับไว้เถอะ
ไปขายของครับ
คือบอกพิซซ่ามากินแน่
คือบอกคือเว่าควายแต่มาแถวเนี่ย
ร้านไหนเหรอ
ฮะ
ร้านไหน
มาตั้งเหตุคือบ่เหตุมานำหรอ บ่แคมมาบ่
ว่า
อยู่ไส
ว่า
บอกมาสิ
ออกว่า
ที่เสียงไงแท้
มาแต่ออกมาฮอดเดี๋ยวนี้ เอานมมาถวายแม่ชีแล้วแต่บ่แต่บ่ว่าถวายอาจารย์
เตี้ยไม่ โอ้ย สบายจะมาชี้วะนี่แม่
ถวายแต่แม่ชี
ตายตาย เฮ็ดจังได
ได้นมมาถวายแม่ชีว่าซั่นเอาบ่ บ่ได้ถวายพระอาจารย์
ครับตอนมื้อติ
โอ้
เปิดเทอมไปทุกคน
โอ้ครับเรียนออนไลน์ครับ
แม่นบ่บ่แม่นมึงจะโทรศัพท์ติ ได้เรียนบ่ แม่นมึงจะโทรศัพท์อะเนาะ